หากคุณต้องการให้ใครเอาอกเอาใจเรา แบบไม่หยุดไม่หย่อน คุณต้องทำให้สมองรู้สึกว่ามีความ trusting นะครับ หรือว่าทำให้สมองของอีกฝ่ายรู้สึกว่ามีความไว้เนื้อเชื่อใจกับกับเรา คนเราจะเริ่มมีอีโก้หรือการเอาชนะกับคนที่ตนรู้สึกว่าเป็นพิษเป็นภัย หรือคนที่ตนเองไม่ไว้ใจ มันจะมีสามประโยคในการสร้างความไว้ใจ ให้กับสมองอีกฝ่าย แบบเนียนๆครับ เช่น คุณรู้ไหมเนี่ย เวลาฉันอยู่กับคุณเนี่ย ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นตัวเองได้ดีที่สุด สองครับนะ คุณทำให้ฉันเชื่อในความรักอีกครั้ง สามครับ คุณเป็นคนแรกเลยนะเนี่ย ที่ทำให้ฉันรู้สึกจุดๆๆแบบนี้ ประโยคใดก็ตามแต่ที่บิ้วให้สมองอีกฝ่ายรู้สึกว่าเขามีส่วนช่วย ในตัวเราบางอย่าง สมองของอีกฝ่ายจะเกิดการชอบเราโดยอัตโนมัติ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ